เป็นอะไรวันนี้ เมื่อวานก็เห็นอยู่ดีๆ นี่ อ้าว <laughs> นึกว่าไม่บิน <laughs> นึกว่าไม่บิน อ่ะ กินไป เอ๊ะ จะรอดไหมวันนี้ กินไป กินไป นกพร้อมฝึกแล้วนะครับ หนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้ ผมนึกว่าไม่บิน ยังบินไหวอยู่นะ หรือว่าอาจจะหนาว เจอฝนเมื่อวาน ฝนตกเมื่อวานหนักไปนิดนึง ซุ่มเลยนะครับ ซุ่มตั้งแต่เช้าเลย ยกมาแล้วก็ใส่ข้าวเปลือกใส่อาหารให้กินแล้วนะครับ ยังซุ่มอยู่ จะรอดไหมเนาะ กินไป กินไป หนึ่งกุกเสียงเล็ก